ภาพเรนเดอร์ชุดใหญ่เกี่ยวกับ OPPO เอฟ สิบเก้า Series ทั้ง สาม รุ่นก่อนงานเปิดตัว แปด มีนาคมนี้ เปิดตัว DJI FPV โดรนพันซิ่ง บินเร็วถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาพร้อมกับแว่น FPV Goggles วี สอง เพิ่มความสามารถในการบินที่สมจริงมากยิ่งขึ้น สวัสดีครับกับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอทีครับ
Got that rhythm, got some dreams, always ready.
พูดข่าว ไอทีในคลิปนี้มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือดีไซน์สวยจากค่าย OPPO อีกหนึ่งรุ่น และโดรนที่มีความเร็วในการบินที่มีมากมายนะครับ แต่ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันครับ ใกล้จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือ OPPO เอฟ สิบเก้า Series ที่ตามข้อมูลล่าสุดบ่งบอกว่าจะเปิดตัวถึง สาม รุ่นด้วยกันได้แก่ OPPO เอฟ สิบเก้า เอฟ สิบเก้า Pro เอฟ สิบเก้า Pro Plus ห้า จี โดยโทรศัพท์มือถือซีรีส์ดังกล่าวจะมีการเปิดตัวในต่างประเทศ โดยจะรุกตลาดประเทศอินเดียเป็นที่แรกในวันที่ แปด มีนาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งล่าสุดได้มีสเปคและภาพเรนเดอร์แบบจัดเต็มทั้ง สาม รุ่นออกมาให้เราได้รับชมก่อนงานเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ แหล่งข่าวต่างประเทศเจ้าพ่อข่าวหลุดของวงการได้มีการเปิดเผยภาพเรนเดอร์แบบชัดๆของตัวเครื่อง OPPO เอฟ สิบเก้า ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนฝาแฝดของ OPPO เอ เก้าสี่ และ OPPO Reno ห้า เอฟ ที่คาดว่าจะเป็นชื่อสำหรับการทำตลาดในบางประเทศ โดยจากภาพจะเห็นได้ว่าตัวเครื่องมีสีสันที่สดใสแบบไร้เฉดสีม่วงเขียวพร้อมกับโมเดลกล้องหลังที่ดูใหญ่แล้วก็ดูน่าสนใจอยู่ที่บริเวณมุมซ้ายทั้ง สี่ ตัวนะครับ เป็นระบบ เอ ไอ ทั้งหมดเลยด้วย ให้ความละเอียดสูงที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และทางเว็บไซต์ก็ได้มีการเปิดเผยภาพเรนเดอร์ของตัว OPPO เอฟ สิบเก้า Pro และ สิบเก้า Pro Plus ห้า จี ที่มีรูปร่างหน้าตาใกล้เคียงกัน แต่แตกต่างกันที่ดีไซน์ของกล้องหลังเล็กน้อย ที่มีการเปลี่ยนแปลงการวางตำแหน่งของกล้องให้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับ ยืนยันว่ารุ่นของ Pro ทั้งสองรุ่นนั้นจะใช้เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอครับนอกจากภาพเรนเดอร์ดังกล่าวแล้วยังมีในเรื่องของสเปคบางส่วนของ OPPO เอฟ สิบเก้า Series ออกมาหลุดทั้ง สาม รุ่นเลย สเปคของ OPPO เอฟ สิบเก้า และ เอฟ สิบเก้า Pro อย่างไม่เป็นทางการ หน้าจอเป็น Super AMOLED หกจุดสี่สาม นิ้วแบบเจาะรู ความละเอียด Full เอช ดี Plus ชิปเซ็ตเป็น Helio พี เก้าสิบห้า จาก MediaTek RAM แบ่งเป็น สอง รุ่น หก แล้วก็ แปด กิก โดยความจำแบ่งเป็น สอง รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก บนมาตรฐาน ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง กล้องหลัง สี่ ตัว เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้าน Depth Sensor สอง ล้าน Macro สอง ล้านพิกเซลกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ แบตเตอรี่ สี่พันสามร้อยสิบ มิลลิแอมป์รองรับระบบการชาร์จ OPPO VOOC Charge สามสิบ วัตต์ ระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย ColorOS สิบเอ็ด สำหรับตัว OPPO เอฟ สิบเก้า Pro Plus ห้า จี สเปคอย่างไม่เป็นทางการ หน้าจอเป็น Super AMOLED หกจุดสี่สาม นิ้ว เจาะรู Full เอช ดี Plus ชิปเซ็ตเป็น Dimensity แปดร้อย ยู ชิปเซตต่างกันแล้วนะครับ แรมมากขึ้นที่ แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กล้องหลังใกล้เคียงกันนะครับ ตัวนี้กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล สแกนลายนิ้วมือ บนหน้าจอแบบ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว Oppo Fast Charging ห้าสิบ วัตต์ Android สิบเอ็ด เข้าทับด้วย ColorOS สิบเอ็ด คาดว่าหนึ่งใน OPPO F สิบเก้า Series อาจจะมีการวางจำหน่ายในประเทศไทยภายใต้ชื่อแบรนด์ Oppo A สักรุ่นหนึ่ง คาดว่าน่าจะเป็น เอ เจ็ดสี่ นะครับ ที่ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าเปิดตัวเมื่อไหร่ สเปคใกล้เคียงกันยังไง ไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ สอง ครับ วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับโดรน ดี เจ ไอ FPV กันบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง โดรนตัวนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวนะครับ แล้วก็มีความเร็วในการบินเนี่ยที่สูงมาก ถ้าเป็นโดรนที่มาจากแบรนด์ ดี เจ ไอ รับรองเลยว่ามีจุดเด่นในหลายๆส่วนเลยทีเดียวครับ โดยคราวนี้เนี่ยได้มีการเปิดตัวโดรนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก ดี เจ ไอ ที่ชื่อว่า DJI FPV ที่ค่อนข้างแหวกแนวกว่าโดรนรุ่นที่ผ่านๆมาเพราะไม่ใช่โดรนที่เน้นถ่ายภาพทั่วไป แต่เป็นโดรนพันซิ่งที่ทำความเร็วในการบินได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังสามารถบินผาดโผน ตีลังกา เล่นท่าทางได้ด้วยอีก แถมในชุดนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับแว่น FPV ให้ใส่กันด้วยเพื่อเพิ่มอรรถรสในการขับโดรนได้ดูสมจริงมากยิ่งขึ้น ดี เจ ไอ FPV โดรนซิ่งรูปแบบแปลกตานะครับเพราะมีการออกแบบตามหลักแบบใหม่เพื่อการบินที่ว่องไวมากยิ่งขึ้น ไม่ต่อต้านลม แล้วก็ทำให้กินพลังงานหรือแบตเตอรี่ที่น้อยด้วย ตัวโดรนมีสีดำดุดัน แล้วก็มีขาตั้งใบพัดคู่หน้าที่มีไฟแฟลช แอล อี ดี สามารถปรับแต่งสีได้ตามใจชอบ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวไม่เหมือนใครด้วยนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือแว่นนั่นแหละ ให้ประสบการณ์เวลาเราบังคับโดรนก็เหมือนกับเราแบบบินไปพร้อมกับโดรนประมาณนั้นด้วยความเร็วแล้วก็ท่าทีต่างๆทำให้ประสบการณ์ในการใช้งานค่อนข้างดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับในการบินโดรนตัวนี้ และสเปคในเรื่องของการถ่ายภาพรุ่นนี้ก็ถือว่าจัดมาเต็มเหมือนกัน สามารถบันทึกภาพ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่านอกเหนือจากบินเร็วแล้วเนี่ยการบันทึกภาพก็ถือว่าไม่น้อยหน้าเหมือนกันครับแล้วก็จะมีตัวอุปกรณ์เสริมที่สำหรับ control ก็คือ ดี เจ ไอ Motion Controller นะครับที่ใช้ท่าทางในการบังคับทิศทางต่างๆ เหมือนกับ controller ปกติที่เป็นกลไกปืนสำหรับเร่งความเร็ว แล้วก็ใช้ในเรื่องของการพลิกมือในการปรับทิศทางต่างๆ ให้การควบคุมโดรนเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้น โดยระดับการบินของโดรนนะครับสามารถบินได้สูงถึง หกพัน เมตร และระยะเวลาการบินสูงสุดคือ ยี่สิบ นาที เมื่อใช้ความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะเวลาในการบินขึ้นอยู่กับความสูง หรือการควบคุมความเร็วด้วย ราคาของ ดี เจ ไอ เอฟ พี เอส ชุด combo ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อน และ controller ดี เจ ไอ เอฟ พี เอส Remote Controller สอง จำนวน หนึ่ง ชิ้น แล้วแว่น ดี เจ ไอ เอฟ พี เอส Glasses นะครับ วี สอง หนึ่ง ชิ้น และแบตเตอรี่สำหรับ ดี เจ ไอ FPV วี สอง จำนวน หนึ่ง ชิ้น รวมถึงอะไหล่ต่างๆ ราคาเปิดตัวชุด combo ของเขาเรียกได้ว่าซื้อทีเดียวเนี่ยได้หมดเลย อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ สี่หมื่น บาทครับ ส่วนในบ้านเราจะมีราคาอยู่ที่ ประมาณเท่าไหร่หรือวางจำหน่ายวันไหนไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกด subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆดีๆแล้วก็เราต่อไปช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย